อ่าเจ้าเหมียวเล็ก เล็ก ทางนี้หันหน้าทางนี้ เออ <laughs> ลงเลย เห็นไหม อยู่รถให้หน่อยไป อยู่รถให้หน่อยไปเป็นดาราให้หน่อยไป ให้โชคมงคล อยู่นี่นั่งลงนั่งลงสวยๆก่อน นั่งลงสวยๆเดี๋ยวย่ามาแล้วเดี๋ยวย่าซื้อมาให้ละ <laughs> ย่าซื้อมาให้แล้ว ใจเย็นเดี๋ยวได้กินแน่ นะ ก็เองกินวันหนึ่งตั้งหลายรอบ ยิ่งวันหยุดยิ่งนับรอบไม่ได้ มันไปเหลือเหรอใช่ไหม ถ่ายดอกไม้ ดอกไม้เหลืองอลามสวยงามเนี่ย